สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ขนมมีรถกระบะมาแนะนำพี่ๆนะคะ เอาใจสายซิ่งสายแต่งนะคะ คันนี้นะคะเป็น chevrolet colorado นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 LT turbo ดีเซลนะคะ ตัวนี้เป็น คอมมอนเรล แล้วนะคะ ปี 2016 เกียร์ธรรมดานะคะ มาดูรายละเอียดรถกันนะคะ กระบะใช้งานคันนี้ open cab นะคะ เปิด cab ได้กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ เครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์ คัสซีสวยตัวถังเดิมบางๆเลยนะคะ หน้าสวยหลังสวยค่ะ ไม่เคยชนหนักเลยค่ะ เครื่องพุ่งนะคะ อัตราเร่งดีมากๆเลยค่ะ มาพร้อมชุดเครื่องเสียงนะคะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ ชุด 12 นิ้วค่ะ กระหึ่มแสงสีเสียงจัดเต็มเลยนะคะ ภายนอกนะคะ ตกแต่งรูปทรงหล่อเหลาเลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ ไม่ขาดไม่โทรมเลยนะคะ เบาะสวยค่ะ ภายในกว้างขวางเปิดแคปได้เลยนะคะ ระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ รถคันนี้สีดำสวยเงางามทั้งคันค่ะ คันนี้เสนอขายเงินสดอยู่ที่ราคา 229,000 บาทนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ดูรถและทดลองขับได้ตลอดเลยนะคะ โทรสอบถามขนมเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0809050695 นะคะ สามารถมาดูมาลองขับได้ตลอดเลยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ